สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แฟนเพจ somo furniture ผู้ติดตามใน YouTube และผู้ติดตามใน TikTok เดี๋ยววันนี้นะจ๊ะ แอดมินเราจะมาแนะนำชุดห้องนอนได้ครบเซตในราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าชุดห้องนอนที่ว่าเนี่ย คือชุดห้องนอนรุ่นไหนกันจ้า ไปกันเลย เชเด <laughs> เห็นราคานี้หรือเปล่า หนูจะบอกว่าราคานี้เราไม่ขาย ราคาวันนี้เหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ มาดูกันเลยว่าชุดห้องนอนชุดเนี่ยในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือ คือ มีอะไรบ้าง <laughs> ชุดห้องนอนที่ว่าก็คือรุ่นนี้เลยจ้ะ เตียงจะเป็นขนาด ห้า ฟุต ที่นอนสปริงแถมฟรีหนึ่งหลังเป็นขนาด ห้า ฟุตเช่นเดียวกัน หนาแปดเปรตหนา แปด นิ้วนะคะ และตู้เสื้อผ้าขนาดกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และโต๊ะแป้งขนาด หกสิบ เซนติเมตร และหนูจะบอกว่าราคานี้นะจ๊ะ สามารถแลกซื้อชั้นวางทีวี จากปกติมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อพร้อมชุดห้องนอนจะเหลือเพียงแค่ราคา สองพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตรูปเข้าไปนะว่าเป็นรูปชั้นวางทีวีแบบไหน หนูบอกเลยว่าเข้าเซตกับชุดห้องนอนมากๆเนี่ย เข้าเซตฮุบฮุบฮุบ
เตียงขนาด ห้า ฟุต ที่นอนสปริงหนา แปด นิ้ว ห้า ฟุต หนึ่งหลัง
Feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the real.
ในส่วนของโต๊ะแป้งขนาดกว้าง หกสิบ เซนติเมตร รุ่นนี้ไม่มีสตูลนั่งนะคะ ลิ้นชักสามารถเปิดเก็บของได้เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร มีทั้งหมด สาม บานด้วยกัน สินค้าเป็นงานไม้ปาติเกิล
You know how to make it shine.
ราวแขวนได้เยอะเลย
For you, because you're everything to me.
และชุดนี้มีให้เลือกด้วยกันสองสี สีนี้ และสีนี้ ชอบโทนไหนก็สามารถเลือกโทนนั้นได้เลย ชุดนี้แอดมินอยากจะบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะในราคา แปดพันเก้าร้อย เนี่ย รีบซื้อรีบจับจองกันเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok กันนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กด Subscribe ใน YouTube แล้วนะ ไม่ต้องกด Subscribe อีกรอบนะ เดี๋ยวมันจะเป็น Unsubscribe นะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ